เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยครับผมอยู่กับผมใครก็ชื่อใครนะวันนี้ครับอยู่ในเกม ETS สอง นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมขอ
รหัสอะไร
ตั้งชื่อไลฟ์แป๊บนึงผมลืมตั้ง
รหัส
live stream อ่ะ นี่
โอ้ยเงียบ
อี พี สอง
เก็บการเริ่มค่ะ อืมแล้ว
โอเคฮะก็ อี พี สอง แล้วเนาะก็เดี๋ยว ไปเล่นกันเลยครับผมสำหรับ Need for Speed Payback นะฮะ โอเค ก็อื่นเดี๋ยวเราเข้า Origin นะครับผมนะ โอเค
เบ
รหัสอย่าดูกันล่ะ
เบเบมาเบเบมา
โอเคฮะ เดี๋ยวเราเข้าเกม what <laughs> what รหัสผิด เป็นไปได้ไง ผมใส่ รหัสผิดได้ไง เฮ้ย รหัสผิดได้ไงงงมากเลย อ่าโอเค โอเคครับผม เดี๋ยวผมลอง connect จี ยี่สิบเก้าแป๊บนึงถ้า connect ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ย โอเค G chip อ่าเนี่ยมาละ ชึบ
ได้ยินเสียง
เราเข้า payback กันเลยครับผม เข้า เอ็น เอฟ เอส เลย Need for Speed นะฮะ
บาย ของหอนก็ได้ แต่เราก็รอด อือฮึ โอ้ยหนัก เครื่องนี้มาดี
เดี๋ยววันนี้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหารถนะครับมา ไม่ใช่ไม่ใช่สิเดี๋ยวผมจะไปเอารถอีกคันมานะครับผมซึ่งเป็น รถ เอ่อ เอส สองพัน นะครับ ทุกคนจำได้ไหมเอ่ย ตอนที่เอ่อคลิปที่แล้วนะครับผม live stream ที่แล้วที่มันที่รถเริ่มต้น เอส สองพัน ใช่ไหมนั่นแหละเดี๋ยวผมไปรับคันนั้นมานะครับผมนะ โอเค ซึ่งก็ multiplayer เล่นได้ปะ
ไม่ได้
ผมเล่นแบบอันนี้ก่อนก็แล้วกัน
ที่วาง หน้า
โอ้ยแหลกนิดนึง เฮ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมเปิดนี้ไม่ได้เนี่ย โอเคมาละมาละ
โอ้ยพี่
เดี๋ยวเราจะไปที่กาลาดกันก่อนเลยนะครับผมนะ โอเค
ไม่ได้
กาลาดเราอยู่ไหนวะ กาลาด ที่นี่อะไรอะ สนามแข่ง ผมหากาลาดผมไม่เจอว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ไหนเนี่ยหรอ
พี่ก็จะวาง
เนี่ยกาลาด โอ้โห ขับไปโคตรไกลเลย
วางวางเลย
ขับไปไกลจังวะกาลาดเนี่ย
เรื่อง วางได้แค่จุด
มีแบบว้าไปปะ เนี่ย
เอ้า
fast travel เอาไป เดี๋ยวเราไปตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ ถ้าเดี๋ยวเราก็ค่อยขับไปกาลาดอ่าเนี่ย
ทำให้ damage แรง
แป๊บเดียวเองขับไปกาลาด โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเอารถคันนั้นออกมากันเลยครับผม
นายไม่มีที่หลับ
ออกทางไหนวะ เอา <laughs> ออกมาจากกาลาดแป๊บเดียวชนเรียบร้อย
กิน
อ่า เดี๋ยวเรา โอ๊ย รู้สึกเกมแหลกๆไงไม่รู้ โอเคครับผม
มีของลูกรัก
เราไปกาลาดกันก่อนนะฮะ ไปเอา S ตัวสั้นมาขับนั่นเอง คันนี้ไม่ค่อยแรง เดี๋ยวไปเอา
พี่มีเงินตั้งเยอะ
S สองพัน มาแป๊บนึง เอาแหลก
ด้วย
อ่า เฉียว
นี่
เฉียว อ่า รั้วข้างทางไปแล้วนะฮะ โอ้ เรียบร้อย รถกู เอ้า เรียบร้อย <laughs> ไม่เห็น โทษที โทษที เอาเรียบร้อย เรียบร้อย แดกมาเยอะเลยนะเนี่ย โอเค ดิฟ ดิฟ ดิฟ
เพิ่มความเต็มนะ
โอเคฮะ เดี๋ยวเรารู้สึกเราจะใกล้ถึง
กดหลัง
กาลาดแล้วเราแล้วนะครับผมนะอ่ะ
ได้
เราไปเอารถ เอส สองพัน มาขับกัน คันนี้ขับไม่มัน
พี่ต้อง
ความเร็วแค่ร้อยสี่สิบ
พี่ต้องมีหน้าที่
นะฮะ อ่ะ
ที่จะได้
เอส สองพัน รู้สึกจะแรงกว่าด้วยซ้ำ
ขึ้น เราแพ้
ดิฟครับผม แอร์ฮัท
หา
คันนี้มันเป็นรถแรลลี่ เฮ้ย เดี๋ยวทางไหนวะ
เก็บไว้
เอ้ย ทางนี้ถูกละ ทางนี้ถูกละ โอเค ใกล้ถึงแล้วฮะ
ไม่เติมเติม
ขับเข้าซอยนี้แป๊บเดียว อ่า ถึงแล้วกาลาดเรา โอ้ เข้าตรงนี้ไม่ได้เหรอ นึกว่าเข้าได้แหม รถกูบุบเลยนะ อ่ะ ไปเข้ากาลาด อ๋อ ต้องไปกาลาดเหรอ สามหมื่นห้า เออ ก็ได้วะ โอเค โอเค บายกาลาด อ่ะ ซื้อไป Enter กาลาดเรา
คุณ
โอเคครับผม อ่ะ โอเค มันมีคันอื่นไหมเนี่ยเนี่ยไอ้สองพัน
แนะนำให้ลองนะ
แล้วก็มีคันนี้ อ๋ออ๋อ
จริง
เราเก็บรถได้ครับผม เรามีรถสองคันนะ ตอนนี้ ซูบารุกับ เอส สองพัน นะครับผมนะ
ถ้าพี่เผลอหลับ
ซูบารุแรงกว่า แต่ผมขับ เอส สองพัน ดีกว่า จัดไป เรามาแต่งรถ เอส สองพัน กันเลยครับผม อ่ะ โอเค เรามาแต่งกันเลย Select car โอเคฮะ มา เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยฮะ อ่ะฮะ
พี่อยากจะ
อ่า ใช่ จะแต่ง
พี่เป็นตัวบัฟ
โอเคฮะ อ่า เริ่มจาก เพ้น เนี่ย เพ้น เราจะมาแต่งรถคันนี้กัน
โจมตีได้เลย
อ่า มันแต่งไงวะ
พี่น้องมาแล้ว
อันนี้คือ paint ใช่ไหม
โอ้มันไม่หลับเลย
อ๋อมีลายต่างๆ โอเค
อืม ช่างมันเถอะฉันว่าขี้เกียจอัพ
นี่สวยว่ะ
ไง
คันนี้ โอ้ย อันนี้ลายแม็กควีนเดี๋ยวก่อน นี่คันนี้สวยอะสีทองอะอ่ะ อ่ะสีโปรดผมเลย โอ้ยสวยมาก โอ้ my god เอาคันนี้แหละ
ไม่ตกที่ ไม่เป็นไรบ้างนะ
ดาวน์โหลดได้ปะ โอ้ my god ทุกคน อ่า ตอนนี้ เอส สองพัน ผมเป็นสีทองเรียบร้อย
เยอะแล้วก็ต้อง
สีสวยมากอะ สุดยอด สุดยอด โอเค ต่อไปโช้คครับผม camber ล้อแบะ
โอ้โห
อ่า โอเค ประมาณนี้ ด้านหลังแบะ
มันก็ยังไม่อัพเลย
ความสูง เอาเตี้ยๆเลยฮะคันนี้
แต่ละอัน
อย่าเตี้ยมากก็พอ เดี๋ยวขูดถนนนะฮะ
เอา
<laughs> เดี๋ยวขูดถนนอีก
เอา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 
อ้าว
ไม่เป็นไรตัวดับ
โอเคเผื่อไปกดผิด
damage เอ้ย
โอเค
กว่าจะได้แรงขึ้นดูเลือดมัน
โอเคฮะ confirm ไป ต่อไป configuration อ๋อ แต่งรถ เราแต่งไม่ได้เลยนะคะ เพราะ
อัพก็จะอัพ
เพราะเราอ๋อเนี่ยเราต้องไป drift ไปอะไรอะไปแข่งมานะคะผมนะ
เอาเอาหัวลงหัวลงขอลงตัว
อันนี้ อันนี้เราแต่งอ๋อแต่งไม่ได้
เอ๊ะไม่ลง โอ้
โอเค โอเค โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ลงมาที่เดิม
โอเค ไปที่อื่นกัน
เราก็จะอัพ
confirmation นี้
เราก็จะอัพตรงนี้รอ
head อันนี้บล็อก บล็อกนี้ โอ้โห รถ ถ้ารถเราไม่เอานะฮะ <laughs> เราเอาเพิ่ม โอเค อันนี้เรายังไม่มี งั้นเรายังไม่แต่งเครื่องก็แล้วกัน
เพื่อนกลัว
อันนี้ยังไม่ได้ โอเค ก็น่าจะแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวแค่มาแต่งสีครับผม
แล้วเราก็ว่าเพื่อน
นี่นะฮะ ตัวละครที่เราเล่นนะ เทเลอร์ โอ้ my god
โอ้ my
เฮ้ย สวยจริง
โอ้ my god
โอ้ โคตรสวยเลยอะ
หน้าโอ้ my god นะ
โอ้ my god ไปเดี๋ยวเราไปแข่งรถกันแล้วครับผม
เลือกเป็นดี
สุดยอดจริงๆเอส สองพัน
คนต่อมาอุ้ยเจ้าค่ะ ได้เวลาไปอัพรถ
อ่า สีทองซะด้วย สีโปรดผมเลยฮะ สีนี้ ไป โอ้ แรงจริงๆ เอส สองพัน โอเคฮะ เราไปแข่งรถกันเลยครับผม หาที่แข่งแป๊บหนึ่ง
อัพอัพอัพหมดเอา
ในเมืองก็มีแต่ speed นะ ไม่มีที่แข่งเลย อันนี้มามามา เห็นขึ้นตึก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 อยู่แถวเนี้ย เนี่ย
ทำไมนอนไปแล้ว
ไปเดี๋ยวเรา fast travel ไป
นี่
teleport ไปนั่นเอง
มันจะรอดไหมเนี่ย
โอเคฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันจะตัง
เราไปแข่งรถกันเลยฮะอ่าเนี่ย
เลือดมันไม่ทำสี่พันนะ
ออกมาด้านขวานี่
อัพกล่องอัพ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 จนได้
Graveyard Ship โอเค
โอ้ ลูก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 
สตาร์ท อ่ะ
ลูก
แข่งครับผม
เอ้ยตายเย้
สตาร์ท มา แข่งคันนี้แหละ
โอ้ยได้เวลานอนแล้วกว่าจะได้นอน
ว้า
ไปละ
สุดยอด
โอ้เฮือเฮือเฮือ ปวดหลัง เย้นี่คือความสุขของเราที่จะได้นอน
นี่คือ
เจ๊เจ๊เจ๊ไม่มีคนโหดไม่เป็นไร
เนื้อเรื่องไม่แน่ใจว่าจบหรือยัง แต่น่าจะจบแล้วล่ะ
แต่คนโหดไม่ได้
เพราะเรามีกาลาดเป็นของตัวเองแล้วเนาะ เนื้อเรื่องก็จบแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแค่ trailer มาฮะ เอส สองพัน เรา แข่งกับ อ่า เกรียดชิปนะครับผม
แม่ง
สุดยอด เอส สองพัน
ยังชนะเท่าไหร่
อุ้ย ดูความสูงดิ <laughs> โคตรต่างอะ
นี่ชนะสี่สอง
รถเราโคตรเตี้ยเลยอะ ขึ้นเนินทีนี้มี
เพิ่ง
โอ้โห
เพิ่งรู้ เพิ่งดูเพิ่งสังเกตว่ามี
โอ้ my god เสียตังค์นะครับผม เอาไปยอมรับ ไป เอา
แค่
ดีคายเฉย
สี่สามล้าน
หรือว่ายอมวะ ไม่ ไม่ได้ดีคายอะ เอาเนี่ยแข่งแข่งแข่ง
สี่
มา
ล้าน
ไป
โอ้จะเล่นอีกไหมอ่ะ เหนื่อย พักผ่อน
ติดในตัดไปก่อน
ไปน้ำ
เกมก็แหลกจริงๆ
นอนเยอะ หยุดจะหยุดจะหยุดจะ
ไปฮะ ชนแลกสีซะหน่อย
น้องปอเบอร์หกสิบโอ้โห
อ่า มา ตอนนี้เราที่หนึ่งนะ easy easy รถแรงอยู่แล้ว
ทั้งตลกทั้งตกใจ
แหม รถเทพขนาดนี้จะไปสู้ จะไปสู้รถยุคแปดศูนย์ได้ไง คันนี้ เอส ซูซันนะฮะ รถยุคสองพันนะฮะ อ่า
อยู่ไหน
ไปครับผม
จะทำอะไรกับเอ๊ะอีก
โอ้ยโอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย
มันยากนะ เป็น
โอ้ สวยจริง
เป็นบ้าบอบี้จะมา
โอเคฮะ มา เราเรียบร้อยชนแลกสีไปอีกแล้ว <laughs> แลกไปกับ อ่า
สี ไหน
อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ ไอเสาข้างทาง ไม่ใช่เสาอะไรนะ
เอาหน้าตาไฟฟ้า
ไอที่กั้นอะ รั้ว เออรั้ว
โอ้ยออกเลย เล่นเกมอื่นดีกว่าเออหรือไม่เล่น ปวดหลัง พี่ขอไปนอน
โอเคฮะ อีกหกร้อย
ไปนอน
เมตรนะครับผมไม่ไกล ไม่สิ
ไปเล่นตักปลาแล้วก็ เอ เอฟ เค แล้วก็ไปนอน
ใช่ป่าวะ สามร้อยไม่น่า เออใช่ละ อีกสามร้อยเมตร ไป พุ่งเข้าไป ดิฟเข้าเส้นชัยครับผมวู้ สวย
เออใช่แล้วมันก็จะได้นอน นะจอยมาก
สุดยอด ดิฟเข้าเส้นชัย
พี่จะเอากรงนอน
โอ้ได้ตังค์มาอีกแล้วอะ
นี่ มันมีแค่สองกรง ไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่ง
ตอนนี้เราเลเวลสามแล้วนะฮะ
ลง ปวดหลัง
อ่าเอาไหน
แม่ช่วยด้วย
ปีการ์ดเอานี้
ช่วยด้วย โอ้
ได้ เอ้ย ได้ gearbox ใหม่ว่ะสุดยอด
โอ้แต่ไม่เลิกเหรอ
สุดยอด สุดยอด
สองจุดหนึ่ง
จัด gearbox ใหม่ไปเลย เดี๋ยวค่อยไปแต่ง gearbox ใหม่ครับผม
เฮ้ยนายมีเจ็ด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ
New Mission Unlock โอเค
ใช่แม่ก็ไปนอน
ตอนนี้เราอยู่ปั๊มนะฮะ เดี๋ยวเรา
ก็เดินบัก
ไปหาที่แข่ง
เดินมาสาบี
ต่อดีกว่า นั่นไงอีกสอง สองโลครับผม
โอ้ยไปนอนเร็ว
มาร์คไปแป๊บหนึ่ง
ไปนอน
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ
เออนอนแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้ อ๋อเนี่ย ตอนนี้อยู่นี่ เราไป อันนี้คืออะไรอะ แข่ง ซันสโต๊ก
น้องบอก
sprint race
อ๋อ
งั้นเราแข่งนี้ก็แล้วกัน
เราจะพักผ่อน
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ โอเค
ใช่เราจะพักผ่อน
ได้ขับไป
นายมาพักผ่อนด้วยกันไหม
สองโลครับผม ยาวๆ
โอเคโอเค
โอ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น โอ้โห ล่อซะรถกูไปลอยเลย
โอ้ จะนอนในกรงเหรอ
เอ้าเรียบร้อยชนรถเขาอีก แข่ง แข่งบ้าอะไรเนี่ย โอ้ ฝากระโปรงบุบแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวาน ชนรถคนอื่นเล่นนะฮะ อ่ะ ไม่เอาละ เก็บตังค์ด้วย เอาไปซื้อแลมโบซื้อรถนะคะผม เห็นเขาบอกมี อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ด้วย ดีดีดี ไว้ไปหา อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะผม โอ้ my god
ฉันน่าจะแก้
เอ้ย เลย โอ้ กูว่าแล้ว เลย
นายทำกรงอะไร
เลยมาไกลไหมเนี่ย เฮ้ยเลยเปล่าวะ
ทำกรงอื่นก็ได้
ถูกแล้ว
หนู
งงอะไรเนี่ย
ดู
งงอะไรวะเนี่ย
เอาหัวทิ่มเลย
ไปซิ่งไป
ไม่กลัวเจ็บหัวหรอ
ไม่ได้เลยซะหน่อย
อืม กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
โอเค
แต่พี่เรียกว่าปลาหมึกนะ ไม่รู้ว่ามันคือกุ้งหรือปลาหมึก นายมาบอกว่ากรงปลาหมึก
เอาเอาเอา ขับแล้วของกูเนี่ย
ทำไมก็
เดี๋ยวไฟหน้าได้แตก
เอาที่สบายใจ
ไป อีกหนึ่ง
เรียกเลย
หนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลนะครับผมจะถึง
ก็ว่า
สนามที่เราจะไปแข่งกัน
ก็ตอนแรกนี่ก็ว่า
ลุยฝุ่นนี่แหละเอาไป
ตอนแรกแมนก็บอกว่าแมน ทำกรงกุ้งนี่ก็ว่าบ้านบี้มีกุ้งด้วยเหรอ
ไปลัดสนามไปครับผม
หัวทิ่มไป
<laughs> ลัดทางไปแม่งเลย
หัวทิ่มไปเลยเข้าไป
ไม่เป็นไรรถทองครับผมเปื้อนยาก
มันต้องดู
ถ้ารถขาวนี่มาตรงนี้ตายแน่นอน โอ้โหโคตรเปื้อนอะ
ทำไมเข้าไปในกรงนั้นได้ไง
โอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้ชนเรียบร้อย เรียบร้อย
พี่เข้าไปไม่ได้
จะไปไงวะเนี่ยติดเนี่ย
สวัสดี เออ ขอบคุณอื่น
โอเคโอเค
ก็จะยืนให้
เจอแล้วฮะที่แข่ง ไปไปแข่งกัน โอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหลุด what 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 <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมเกมหลุดเนี่ย เดี๋ยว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 
ว่ามันติดเรา
เกิดอะไรขึ้นเกมหลุดเฉยเลย
ทำไมต้องสองน้ำ
กำลังจะแข่งอยู่แล้วเชียวเกมหลุด
แมนอยู่ไหน
อ่านั่นแหละ
เข้าไปในกล่อง เย้แมนเข้าไปในกรงได้แล้ว อ้าว
ไม่เป็นไรเข้าใหม่เข้าใหม่
แมนก็เข้ามาตรงนี้ดิโอ้จะน่ารักอ่ะ นี่ถีบมันเลย นี่พี่ไม่
โอเคเข้าใหม่แป๊บนึง
พี่ไม่ชอบตัวนั้น ดำดำพี่ไม่ชอบตัวดำ นี่พี่ชอบปลาฉลาม
ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมได้ป่ะเนี่ยพวงมาลัยเนี่ย
นี่เราคือพวก
เดี๋ยวลองดูนะ
กัน แม่ยุเอาปลาฉลามเป็นไรเออ
เปิดแล้วนะ เนี่ย Do device open red button right D E View activate มัน activate แล้วนะแต่มันก็ยังไม่อันเนี้ยมันก็ยังไม่อุ้ย มันก็ยังไม่ activate อะ
ได้อ้าวทำไมพี่ทะลุกรงมาได้ เอาทะลุกรงได้ เยอะเยอะเยอะเข้าไปไม่ได้เยอะเยอะเยอะ
Multiplayer เล่นได้ยัง
เยอะติดกรง ติดราว
เฮ้ย เล่นได้แล้ว
ไม่
เราจบเนื้อเรื่องแล้วทุกคน
ว่ามัน
เนี่ย
แล้วก็
โอเค
ตรงในเออไม่ใช่กรงคือในลาว ให้จะขี้ใส่พี่ อุ้ยแม่ง เกาะไว้นะแม่งเกาะไว้ เอาเอา เป็นเทพแห่งพายุได้ อ๋อ เอออ่ะไม่ได้เลย แต่ว่า ไหนเป็นผี แล้วจะจะไปอยู่กับผี ไหนก็ลงไปสิ ตกไปตายเลย
ทำคณิตศาสตร์ จะมีงานใหม่ให้อะ